สวัสดีครับ นิว นีโอไทม์รายงานข่าว มีรายงานข่าวด่วนเข้ามานะครับว่าผลการประชุม จี บี ซี ได้ข้อตกลง สาม ข้อนะครับ จากที่จะตกลง สี่ ข้อ ข้อที่หนึ่งนะครับ ถอนอาวุธหนักออกจากชายแดน แต่ไม่รู้ว่าเขมรเนี่ยจะยอมถอนไหม แต่ว่าได้ตกลงไปแล้วนะครับ และอันที่สอง เก็บกู้ทุ่นระเบิด จุดนำร่องก็คือต้องเก็บกู้ทุ่นระเบิดที่จังหวัดสระแก้วก่อน อันนี้จะเตรียมชุดปฏิบัติการร่วมกันนะครับ แต่ว่า ส่วนรายละเอียดเขายังไม่ได้แจ้งมานะครับ ส่วนข้อที่สาม ปราบแก๊งสแกมเมอร์ ส่วนข้อข้อนี้นะครับ ข้อนี้ กัมพูชาก็ตกลงแต่ไม่รู้ว่า กัมพูชาจะทำตามหรือเปล่า เพราะ ตกลงทุกครั้งที่ประชุมแต่การกระทำไม่เคยทำตาม ส่วนการปัญหาชายแดนข้อนี้กัมพูชายังไม่ตกลงนะครับ ประชุม จี บี ซี ที่ผ่านมาเมื่อคืนนะครับ ส่วนการประชุม เค บี ซี ที่จันทบุรี ก็ได้ข้อตกลงสามข้อนะครับ ที่จะ หนึ่ง จะเปลี่ยน การทำไอ้หลักเขตแดนที่มันพังเสียหายหมดนะครับ หมดเขตแดน ที่มันเสียหายก็จะร่วมกันไปทำใหม่ จากหมุดเขตแดนที่ สี่สิบสอง ถึง สี่สิบเจ็ด ก็ที่ตรงบ้านหนองบ้านหนองจานกับบ้านหนองยาแก้วนะครับ ก็จะทำหมุดขึ้นมาใหม่ ก็จะใช้เทคโนโลยี ที่ทันสมัยครับ เทคโนโลยี ไลด้าที่จะเอามาทำ สรุปประชุม เค บี ซี เขมรยอมรับแค่สามข้อ ส่วนปัญหา ชายแดนเขมรยังไม่ยอมรับแต่ เค บี ซี ที่จันทบุรี พร้อม พร้อมที่จะใช้เทคโนโลยีใหม่ไลด้าเพื่อมาจัดการปัญหาหมุดที่เสียหาย แล้วก็ปัญหา หลักเขตแดนที่ สี่สิบสอง ถึง สี่สิบเจ็ด ตรงที่มีปัญหากันนะครับ ตรงบ้านหนองจานและบานและบ้านหนองย่าแก้ว และครั้งนี้ นายกอนุทิน กับนายฮุนมาเน็ตนายกเขมร ที่จะไปประชุมอาเซียนซัมมิตวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบแปด นี้ จะไปเซ็นลงนามสันติภาพ และมีนายโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาจะมาเป็นสักขีพยาน ฟังแล้วเหมือน เหมือนโดนบังคับเลยนะครับ มันยังไม่ได้มีความเป็นรูปธรรมอะไรเลยที่เขมรจะทำตาม มีความคิดจะทำตาม ทุกครั้งที่ประชุมผ่านมา เขมรจะ รับปาก ทุกครั้ง แต่การกระทำมันจะผิดไป ข้อนี้ก็อยากให้ท่านผู้ชมลอง ติดตามดูนะครับว่าเขมรจะทำได้อย่างที่ เราเรียกร้องไว้ไหม เรียกร้องสี่ข้อทำสามข้อ ก็มีข่าวมานำรายงานเท่านี้นะครับ จบแล้วนะครับ New Neo Time รายงานข่าว